สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพาทุกทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นจีนนะคะทุกคนค่ะเช้าบ่ายวันที่สอง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันพุธ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะทุกคนแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านค่ะเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ หนึ่งค่ะทุกคนค่ะว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง วันที่หนึ่งนะคะทุกคนค่ะ วันขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจะลืมคิด <laughs> วันที่หนึ่งจะให้เด่นห้าและสี่หลุดหมดพี่น้อง มาสี่สามสองเก้าเก้าค่ะทุกคนหลุดมิดจัดพี่น้องรอบบ่ายให้เด่นมาเข้าเก้าของรอบบ่ายนะคะรอบบ่ายให้เด่นเก้าและแปด ช่วงนี้หุ้นจีนไม่แม่นพี่น้องบ่ไหลเลยพี่น้องหุ้นจีนมิดจัดมับแมปเลยทุกคนเซากันเด้อค่ะเด้อ มาสามหกหกหกเจ็ดนะคะทุกคนหลุดหมดทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้ามาสามรอบบ่ายหลุดนะคะสามมาหลักร้อย เอาไปลุ้นต่อพี่น้อง สำหรับวันที่สองนะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่หกและห้านะคะรอบเช้า มาดูคู่ความน่าจะเป็นหกเจ็ดเจ็ดหก หกหก หกสี่สี่หก หกเก้าเก้าหก หกสามสามหก หกแปดแปดหก ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าสามสามห้า ห้าสองสองห้า เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่เจ็ดและหกค่ะ เอฟ ซี ขาเจ็ดนะคะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด หกค่ะหกหก หกห้าห้าหก หกเก้าเก้าหก หกสี่สี่หก หกสามสามหก หกแปดแปดหกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ขามาดูคู่จะเด่นนะคะหกห้าเจ็ดหก เอฟ ซี ค่ะวันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ ทุกคนหกเบิ้ลแต่ว่าวันนี้วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เอฟ ซี ชอบหกหกสี่สี่เก้าเก้าก็ตามได้นะคะ ทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะ มาดูค่ะหกห้าเจ็ดหก หกเจ็ดเจ็ดหกหกหกห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดกับหกรอบบ่ายเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดหกหกหกห้าห้าหก เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ค่ะ ทีนี้ใจจะพา เอฟ ซี มาดูเลขเด่นประจำวัน แล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ได้รับชม เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่สี่กับเก้าเลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มี เลขสี่กับเลขเก้านี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้าหกและห้าเด่นประจำวันสี่และเก้าเป็น หกสี่สี่หก หกเก้าเก้าหกไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะ ห้าค่ะห้าสี่สี่ห้าห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดกับหกรอบบ่ายและสี่กับเก้าเป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกค่ะหกสี่สี่หก หกเก้าเก้าหก ประมาณนี้นะคะทุกคนมักก็ให้ตามได้พี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวัน นะคะ ทุกท่านช่วงนี้หุ้นจีนไม่ค่อยเข้า เอฟ ซี หยุดก่อนนะคะ พักผ่อนก่อนพี่น้อง <laughs> ทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขุทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ